กทินสามคัคีขบวนนี้มาจากบ้านไกลมีจนคละคพนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญงานนี้ใครเป็นคนจัดเขา,มาเมารถบัสช่วยสนับสนุนหญิงชายยิ้มกันเริงราเสียงโหเสียงหามองหน้าลนายคุณ ไุนและวก็เป็นเศรษฐีเงินเขามีเขาใช้เงินหมุนไม่หมุนไปใส่กระเป๋าเขาชวนพวกเรามารวมทำบุญ กระถินสามคีขบวนนี้มาจากบ้านไกลมีจนพระคนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญบางคนมักมีเงินทองไม่เคยเลี้ยวมองเรื่องบาปเรื่องบุญเห็นพระยังไม่ยกมือไหว้ลึกว่าตัวเป็นใหญ่ก็ตามใจของคุณ คนจนและเป็นคนตามต้อยมีน้อยทำน้อยช่วยสมทบทุนบางคนละแม่ช่างดีจัดบ้านอยู่ข้างวัดยังไม่หัดทำบุญไม่ทำจริงๆจริงๆ ละถินสามัคีขบวนนี้มาจากบ้านไกลมีจนคละคนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญบางคนมากมีเงินทองไม่เคยเลี้ยวมองเรื่องบาปเรื่องบุญเห็นพระยังไม่ยกมือไหว้เลืกว่าตัวเป็นใหญ่ก็าตามใจฟองคุญ คนจนและเป็นคนตามต้อยมีน้อยทำน้อยถ่วยสมทบทุนบางคนแม้ช่างดีจัดบ้านอยู่ข้างวัดยังไม่หัดทำบุญจริงจริงไม่ทำจริงๆริง <c oughs> หินสามคัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกลมีจนพระคนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมมูล ขออนุมโมทนากับคณะสิทธวัฒมากายที่มีโครงการถวายกระถิ่น5 00ผนวัดทั่วประเทศซึ่งวันนี้วัดแสงสันก็ได้รับความอนุเคราะห์แล้วก็มาร่วมอนุสมโมนากับคณะสิทธญาณุสิทธของวัดธรรมากายในการที่มาร่วมทอดกระถินสามคัคคีซึ่งเป็นการรักษาประเพณีพระวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้ชาวพุทธเรานั้นมีความสามัคคี มีความปึกแผ่นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันในการธนุบำรุงพระพุทธศาสนาดังนั้นขออนุโมทนากับคณะสิทธิานุสิท์ของวัดพระธรรมกายทุกคนทุกรูปทุกนามจึงขออนุโมทนาทุกคนทุกท่านด้วยสาธุ